สวัสดีครับ ผมพี Motoplex Bangkok พระรามสี่นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถ Gts Super สามร้อย นะครับผมก็จะเป็นยังไงนะฮะ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมกันครับ ครับผมสำหรับ เจ้า Gts สามร้อย Supertech คันนี้นะครับผมก็เป็นตัวที่ มีเครื่องยนต์ใหม่นะครับ เป็น เอช พี อี แล้วนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ประมาณ สอง สีก็คือสีเทาลัมโบอย่างที่เห็นนะครับ แล้วอีกคันหนึ่งคือสีดำสีดำเงานะครับ ราคาของรถนะครับอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น สี่พันเก้าร้อย นะครับผม แล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆนะครับ สามารถที่จะติดตามข่าวสารได้จากทาง เวสป้าสุขุมวิทนะครับ หรือว่าเวสป้าพระรามสี่ by Sale P นะครับผม ก็สำหรับตัวรถเทคนิคคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นตัวที่พัฒนาขึ้นมาจากตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็เป็นรหัสเครื่องยนต์ใหม่ รหัส เอช พี อี นะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า เป็นรหัสเครื่องยนต์ เอช พี อี นะครับ แล้วก็ให้แรงม้าที่มากขึ้นกว่าเดิมนะ จาก ยี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ เป็น ยี่สิบสาม แรงม้านะครับ พร้อมกับเครื่องยนต์ ยูโร โฟร์ แล้วก็ มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่ประหยัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีข้อแตกต่าง ในเรื่องของแรงบิดนิดหน่อยนะครับ ถ้ามีคนสอบถามมาว่าตัว Gts สามร้อย HPE เนี่ย มันแตกต่างจาก Gts สามร้อย ปีเก่ายังไงนะครับผม ก็ตอบง่ายๆครับ ก็คือว่ามันสามมันจะ smooth มากขึ้น เครื่องยนต์นะครับ smooth มากขึ้น แล้วก็ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ มีแรงปลายที่น้อยลงนะครับ เท่าที่ผมลองสัมผัสมานะฮะ แรงปลายของเขาวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ถ้ายังไม่ปลดล็อกกล่อง traction control นะครับผม แล้วก็อย่างอื่นนะครับ ก็คงคล้ายๆกับของเดิมนะครับ ก็คือมีระบบ เอ บี เอส เบรกหน้าและหลังนะฮะ ให้มาแล้วนะครับผม สังเกตได้จากจานนะฮะ แล้วก็การตกแต่งภายนอก โดยสติกเกอร์สีเหลืองนะครับ โช้คสีเหลืองนะครับผม นี่ เอ บี เอส นะครับผม แล้วก็ปั๊มเบรกคาลิเปอร์คู่นะครับ สูบคู่อย่างนี้ แล้วก็ มีสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ ตัวฝาข้างใหม่นะครับ เป็นแบบพลาสติกครอบนะฮะ ส่วนไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนนะฮะ แต่ว่าตัว Supertech ตัวนี้จะต่างจาก เอช พี อี ตัวอื่นก็คือมีจอนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูจออีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าตัว อ่า เอช พี อี นะครับ ก็พัฒนาขึ้นมา ใช้ได้เลยนะครับ ความ smooth ของคันเร่งโอเคมากขึ้นนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ยังไงก็ เลือกให้ตรงโจทย์กับความต้องการของคุณนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวปีเก่าจะไม่ดีนะครับ ตัวปีเก่าก็ดีเหมือนกันนะฮะ แต่ว่า ผมว่าสไตล์การขับขี่มันไม่เหมือนกัน ใครที่สนใจเข้ามาทดลองขับขี่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาสาธิตวิธีการใช้งานกันนะครับผม อ่า เรามาเริ่มกันที่กุญแจก่อนนะครับ กุญแจก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Vespa คือ Immobilizer นะครับ กุญแจจะมีให้สองดอกนะครับ ก็คือดอกสีน้ำตาลแล้วก็น้ำเงินนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรีโมทนะครับสำหรับเปิดเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดเบาะ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว blink ไฟนะครับ อย่างนี้ อ่า โอเค ก็ใครที่ อ่า ขี้เกียจ เปิดกุญแจตอนที่เรา อ่า ล็อกคอไปแล้วก็สามารถกดตรงนี้เพื่อเปิดเบาะได้นะฮะ ส่วนกุญแจก็เก็บสีน้ำตาลไว้บ้านเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าถ้าหายนี่เป็นหมื่นเลยนะฮะ ส่วนสีน้ำเงินก็คือดอกที่เราใช้ทุกวันนะครับ ดอกสีน้ำเงินเนี่ยถ้าหายไม่เป็นไรนะครับ เอาดอกสีน้ำตาลมาปั๊มใหม่ที่โชว์รูมได้นะฮะ ก็มีค่าปั๊มอยู่ประมาณพันหนึ่งนะครับสำหรับตัว Immobilizer ตัวนี้ ส่วนกุญแจที่ถามถามกันมาว่า Immobilizer เนี่ยมันคืออะไร คือกุญแจฝังชิปนะฮะ ป้องกันการต่อตรงนะฮะไม่สามารถที่จะหักคอรถแล้วต่อสายไฟตรงไปได้เลยนะครับ Vespa จะค่อนข้างที่จะ safety ในเรื่องของกุญแจนะครับผม ก๊อปยากอยู่นะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามา ลองสตาร์ทกันนะครับ กุญแจเนี่ยจะมีสี่ step นะครับ เราล็อกคอก็คือ step ซ้ายสุดปกติเลยนะฮะ step สองก็คือปลดล็อกคอนะครับ ปลดล็อกคอเนี่ยยังคงเปิดเบาะไม่ได้นะครับ หรือว่าเปิดเก๊ะไม่ได้นะครับ เราต้อง move มา step สามอย่างนี้ step สามเนี่ยเอากุญแจไม่ออกนะครับ แต่ว่าเปิดเบาะ เปิดเก๊ะได้นะครับผม เปิดเก๊ะก็คือดันเข้าไปนะครับ ดันกุญแจเข้าไปอย่างนี้นะครับ ภายในเก๊ะเนี่ยก็จะมีเป็นตัว อ่า ช่องชาร์จ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็นี้เป็นเปิดเบาะฉุกเฉินนะครับ ก็คือเราดึงนี้ อ่าเพื่อที่จะเปิดเบาะกรณีที่แบตเราหมดนะฮะ แล้วก็มีตัว กล่องเครื่องมือซ่อนไว้นะครับผม โอเค แล้วก็ปุ่มเปิดเบาะ อ่านะครับ นี่คือ step สามนะครับผมเอากุญแจออกไม่ได้นะฮะ บางคนอาจจะงง เอ๊ะทำไมกุญแจออกไม่ได้ ก็ move มาที่ step สี่นะครับ เป็นการ สตาร์ทรถอย่างนี้นะครับผม โอเค สตาร์ทรถนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเบรกซ้ายหรือขวาก็ได้แล้วกดสตาร์ท นี่ โอเค นะครับ ก็ปุ่มต่างๆก็จะมีดังนี้ครับ มี traction control ที่เป็น เอ เอส อาร์ อยู่ตรงนี้นะฮะ traction control เนี่ยมันจะเปิดตลอดเลยนะครับ เวลาที่เราสตาร์ทรถแล้วเนี่ย เขาจะทำงานเลยนะครับ อาการของรถที่เปิด traction control จะเป็นอย่างนี้ครับ เวลาเราบิดคันเร่งปุ๊บ นี่ มันจะบิดไม่ขึ้นครับ ล้อก็จะตัดความเร็ว นี่ นะฮะ ก็คือว่าเขาจะตัดความเร็วรถไปนะครับผม อันนี้เป็นปุ่ม off run นะฮะ นี่ ดับเครื่องยนต์ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวไฟสูงไฟต่ำปกตินะฮะ เอไฟของเขาใช้ได้เลยนะ นี่กลางวันนะครับผม ช่วงเย็นๆนะฮะ ไฟก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกติแล้วก็แต่นะ เดี๋ยวพามาดูไฟด้านหน้านิดนึงนะฮะว่าเป็นยังไง นี่ สว่างสดใสมากนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ นี่ ก็จะมี daylight ด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็ที่พิเศษกว่าตัวอื่นๆนะครับ ที่ในตัว Supertech มีอยู่คนเดียวก็คือตัว จอยสติ๊กตรงนี้นะครับ นี่สังเกตตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะกดให้ดู เขาก็จะบอกในส่วนของอ่าความเร็วสูงสุดนะครับ อันนี้ dyno เฉยๆครับผม แล้วก็เป็นเวลาใช้รถนะครับ หรือว่าจะเป็นอ่าความเร็วที่สตาร์ทไปเมื่อกี้ total รวม setting อีก ยี่สิบ กิโลเมตร เข้าปั๊มนะครับ ความเร็ว เก้า กิโลเมตรต่ออ่า เก้า กิโลเมตรต่อลิตร เอ้ยไม่ใช่สิ มันเป็น เก้า กิโลเมตรต่อร้อยลิตรนะครับผม แต่ว่ามันยังยังเชื่อไม่ได้เพราะว่าตอนนี้รถเราเพิ่งจะทำ พี ดี ไอ ออกมานะฮะ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน real time ตัววัดโวลต์แบตเตอรี่ ความเร็วเฉลี่ยนะครับ ที่ขับขี่จริง เจ็ด กิโลเมตร per hour นะครับผม เพราะว่าเรา test กันอยู่ในแค่อ่าโชว์รูมนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ real time นะครับ แล้วก็พวกนาฬิกาหรือว่าจะเป็นอุณหภูมิภายนอกนะฮะ สามสิบเก้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ on off off run นะครับผม ไฟสูงเราเปิดค้างไว้อยู่ปิดไว้ก่อนนะฮะ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวสัญญาณไฟเลี้ยวเฉยๆนะครับ ถ้าเราปิดก็คือกดไปตรงนี้ ตัวนี้เป็นตัวอ่า traction control on นะครับผม ถ้าเราอยากจะ off ก็คือกดตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าไฟติดค้างแสดงว่ามันปิดแล้วนะครับ อาการที่เราปิดแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะ full power เลย อ่า อันนี้คือ full power นะครับผม ก็คือเราปิด traction control ไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เราเปิดไว้ตลอดดีกว่านะฮะ อ่าเนี่ยก็กระพริบนะครับ โอเค นี่เรา off run โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว อ่า เซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องนะครับผม ก็จะโชว์อย่างนี้เป็นปกตินะครับ เพราะว่าเวลาที่เรา อ่า สตาร์ท อ่ากำลังจะสตาร์ทรถเนี่ย เขาจะโชว์ขึ้นมาเพื่อให้ ลูกค้ารับรู้ว่าตอนนี้เซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องเนี่ยเขาทำงานเป็นปกติ ไฟเซ็นเซอร์ เอ บี เอส ก็เช่นกันครับผมกระพริบอย่างนี้แหละครับ แต่ว่าพอเวลาล้อหมุนแล้ว on road แล้วขี่แล้วมันต้องดับไป แต่ว่ามันจะโชว์อีกทีนึงก็คือตอนที่เราติดไฟแดงครับ เป็นเรื่องปกตินะฮะ แล้วก็เกจน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ความจุถังอยู่ที่ แปด ลิตรนะครับ น้ำมันที่ใช้คือโซฮอล์เก้าสิบห้า เท่านั้นนะฮะ อ่า นี่คือ อ่า ตัว <coughs> หน้าจอของ Supertech นะครับ ที่ไม่รวมเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ ส่วนแอปพลิเคชันเดี๋ยว อ่า ผมจะให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะกันนะครับผม ในส่วนของ น้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้นะครับ อ่า ก็จะเป็น แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับผม ก็ จะอยู่ตรงใต้ U-box อย่างนี้นะครับ อ่า ก็เติมตรงนี้นะฮะ น้ำมันที่ใช้คือโซฮอล์เก้าสิบห้า เท่านั้นนะครับ เขามีเขียนบอกไว้นะฮะ ก็เวลาเติมน้ำมันนะครับ ผมจะแนะนำตอนที่ตัว อ่า เกจน้ำมันนะครับ เกจน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยที่เขาโชว์ไว้เนี่ยครับผม ที่อยู่ตรงด้านตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเริ่มแดงแล้วนะครับ เติมน้ำมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เป็นสูตรเลยนะครับ ตอนนี้น้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ เติมสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทก็พอนะครับ น้ำมันที่ใช้เนี่ยใช้ได้ทั้งโซฮอล์เก้าสิบห้า V Power หรือว่าพวกซูพรีมต่างๆ หรือเบนซินก็ได้นะครับ แต่ว่า เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบ ไม่ได้ครับ เพราะว่าขาดประกัน warranty ไปเลยนะครับ ก็พอเวลาไฟแดงขึ้นปุ๊บเติมแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทก็พอเพื่อเป็นการไม่ให้น้ำมันหกล้นเลอะรถเรานะครับผม เพราะว่าอะไรนะครับ หลายๆคนคงจะสงสัยนะครับ เพราะว่าคอถังของ Vespa มันค่อนข้างลึกนะครับ ต้องดันหัวจ่ายลงไปให้สุดนะครับผม ถ้าดันไปไม่สุดเนี่ย มีโอกาสที่ตัว น้ำมันเนี่ยจะหกเลอะรถเราได้นะครับ อย่างน้อยอ่ะเขาก็มีระบบ draining ของเขาอยู่นะฮะ ก็คือว่าถ้าน้ำมันหกเลอะเนี่ย มันจะ drain ออกไปทาง กรณีที่น้ำมันหกเลอะสีรถเรานะครับผมวิธีแรกเลยก็คือเอาน้ำเปล่าราดก่อนนะครับ บริเวณที่อ่า อ่าตัวน้ำมันมันหกเลอะรถเรานะครับ ก็คือเอาน้ำเปล่าราดเพื่อไล่คราบน้ำมันออกไปนะครับผม แล้วก็สองก็คือเอาผ้าชุบอ่าผ้าผ้าแห้งๆของเราที่เราเตรียมไว้เนี่ย ซับนะครับ ซับบริเวณที่อ่าน้ำมันหกเลอะรถเรานะครับผมซับไปก่อนนะครับ พอซับเสร็จปุ๊บน้ำเปล่าราดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ น้ำเปล่าราดซ้ำนะครับ พอเอาน้ำเปล่าราดซ้ำอีกรอบหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราค่อยเช็ดแห้งนะครับ โดยการลูบ นะครับผม ถ้าทำอย่างเงี้ยสีด้านก็ไม่ไม่ไม่ด่างครับผมนะครับ อันนี้คืออ่าวิธีการแก้ไขกรณีที่น้ำมันหกเลอะรถเรานะครับ ต่อไปเป็นลมยางนะครับ ลมยางหน้านะครับ ลมยางหน้าก็อยู่ที่ สามสิบ นะครับ พี เอส ไอ เช็คทุกเดือนนะครับ แล้วก็ ลมยางหลังนะครับ สามสิบสอง พี เอส ไอ นะครับ เช็คทุกเดือนเช่นกันนะฮะ แบตเตอรี่นะครับ ถ้าเกิดขับขี่ทุกวันนะครับผมก็จะมีอายุการใช้งานถึง สองถึงสาม ปีเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยได้ขี่นะครับ ก็แนะนำให้ อ่าสตาร์ทรถทิ้งไว้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมง เพื่อเป็นการ warm up ท่อยาง น้ำมัน แล้วก็ warm up แบตเตอรี่ แล้วก็เครื่องยนต์ของคุณด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแบบว่าไม่ให้มันเสื่อมไวนะ เพราะว่าการที่รถไม่ค่อยได้ขี่มันก็เหมือนกับเราไม่ค่อยได้ไปวิ่งอะครับ มันก็จะอ้วนอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค ข้อควรระวังนะครับสำหรับตัว Supertech นะครับผมก็คงจะเป็นเรื่องอ่า แบตเตอรี่นะครับเนี่ยแหละที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อาจจะมี ข้อสงสัยของคนที่รับรถไปใหม่ๆที่ถามผมประจำเลยว่าเอ๊ะคุณพี่ทำไมรถคันนี้ออกรถไปใหม่ๆแล้วมีกลิ่นเหม็นไหม้ นะครับ บริเวณอ่า บริเวณท่อนะครับผมตัวนี้ก็ เข้าใจได้ครับ เพราะว่า ตัวท่อของเขาเนี่ยเป็น ท่อที่มี catalytic อยู่ข้างในนะครับ เวลาที่เขาเดินเครื่องปุ๊บแล้วเนี่ย ช่วงแรกๆรถมันจะยังมี cat ที่แน่นและใหม่อยู่นะครับ มันอาจจะมีกลิ่นเหม็นออกมาตามท่อนะครับ หรือว่าสีที่ทาท่ออยู่อาจจะเหม็นได้นะครับ เป็นเรื่องปกติไม่เป็นไรนะครับผม ก็ ใช้ไปสักพักเดี๋ยวมันจะหายไปเอง สองก็คือ คุณพี่พัดลมทำไมมันดังจังเลยอ่าปกติครับ ตัวนี้พัดลมมันอยู่ใกล้หูเรา เพราะว่า position ในการนั่งของเราเนี่ย อ่ามันจะนั่งอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ อ่ามันก็จะ อยู่ใกล้หูเรานิดเดียวเองนะครับ มันก็เลย ค่อนข้างที่จะ ดังนิดนึง แต่ว่ามันจะไม่ได้ดังขนาดที่ว่าเรารำคาญนะฮะ อาจจะ <laughs> หลายคนบอกเฮ้ยรำคาญนะ อ่ะก็ ถือว่ามันเป็นเอกลักษณ์แล้วกันนะครับ มันอาจจะดังนิดหน่อยนะ แต่เป็นเรื่องปกติของเวสป้าทุกคันที่เป็นหม้อน้ำนะครับผม เพราะมันอยู่ใกล้ไม่ว่าจะเป็นโฉมเก่าโฉมใหม่นะฮะ อ่า อนาคตคงได้มีปรับเปลี่ยนกันนะครับผม อ่ะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเลย ด้วยความที่เบรกของ Gts นะครับ มันเป็นดิสเบรก ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ นี่ ข้อควรระวังเลยคือดิสเบรกหลัง เห็นไหมครับ เพราะว่าตัวดิสเบรกหลังเนี่ย มันจะอยู่หลังเครื่อง ซึ่งมันมีความร้อนนะครับ เครื่องมันมีความร้อน แล้วก็ตัวเบรกเนี่ยก็ไม่ได้โดนลมมากนะครับผม เพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้เบรก fade ได้ ถ้าเกิดว่าคุณลาเบรก วิธีการลาเบรก ของคนที่ขับขี่ รถออโต้พฤติกรรมของเขานะครับ ก็คืออย่างนี้ฮะ เนี่ย คุณได้ยินเสียงไหม อ่า เนี่ย พอคุณลาเบรกนิดนึงเนี่ย ถึงไม่ได้ไม่ได้กดหนักมากนะครับ มันก็ถือว่าเบรกทำงานแล้ว ตัวคาลิปเปอร์เบรกก็จับกับจานเบรกแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น ทางที่ดีนะครับ เวลาคุณใช้เบรกนะครับ เราใช้ทั้งคู่นะครับ พอเราใช้เสร็จเราปล่อยเบรกนะครับ ปล่อยให้ engine เบรกมันทำงานบ้างนิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะไม่ให้เบรกเนี่ยมันไหม้เวลาที่คุณ อ่ารถติดๆหรือว่ากำลังลงเขานะครับ ไม่งั้นเบรกมันจะ fade ได้นะครับผม โอเคก็เป็นข้อควรระวังของ Gts เล็กน้อยนะครับ อ่าฝากไว้นะครับ เผื่อว่าใครที่ใช้ Gts อยู่นะครับผม สำหรับ เอกสารติดรถนะครับผมที่จะให้ไปตอนที่รับรถก็คือจะมีเป็นพรบนะครับ แล้วก็ใบเสร็จรับเงินที่อยู่ในซองพรบนะครับ ตัวสมุดรับประกันนะครับ ตัว เช็ครถใหม่ของทาง service คู่มือการใช้รถนะครับ แล้วก็ Service Package นะครับของรุ่น HPE เนี่ย หรือว่า Gts สามร้อย จะได้ตัว Service Package ฟรี สาม ปี มูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ไปตลอดอายุการ warranty สาม ปีเช่นกันนะฮะ ก็ส่วนการ warranty ที่บอกว่า warranty สาม ปีหรือ สามหมื่น โลเนี่ย ก็จะคุ้มครองในเรื่องของความ Error ที่เกิดขึ้นจากตัวรถนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยเช็คระยะครบนะครับผม หรือว่า เข้าเช็คระยะตรงเวลาเลยนะครับ แต่ว่ารถเนี่ยมันมี Error ของเขาเองเนี่ย ทางเราก็จะทำการเคลมให้นะครับ ปกติเลย แล้วก็ตัว Service Package เนี่ยก็จะเป็นการเช็คระยะนะครับ ซึ่ง period การเช็คระยะเนี่ยก็จะมี period อยู่ที่ทุกๆ ห้าพัน โลหรือ หก เดือนนะครับ หน้าตาของแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ สีสีฟ้าๆ ข้างในก็จะมีเล่มนะครับผม ก็ ต้อง ทุกทุกคันที่เป็น สามร้อย ช่วงนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นแถมอันนี้ไปนะครับ ก็จะได้ทุกคันนะครับผม โปรโมชั่นของตัวอันเนี้ยก็คือเราต้องมาเช็คระยะให้ตรงเวลาทุกครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ย ไม่มาเช็คระยะ ตรงเวลาเนี่ยอาจจะทำให้เสียสิทธิ์การรับประกันและเสียสิทธิ์ Service ด้วยนะครับ ก็ ข้อควรระวังคือควรที่จะมาเช็คระยะให้ตรงเวลาด้วยนะฮะ ยังไงก็ ฝากกันเอาไว้ด้วยกับเอกสารติดรถนะฮะที่ควรที่จะมีติดรถเอาไว้นะครับ ครับผมก็จบไปแล้วกับการรีวิวตัว Gts สามร้อย Supertech นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสงสัยวิธีการใช้งานนะครับ หรือว่าอาอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะสามารถที่จะ inbox มาที่ ทางพีโดยตรง หรือว่า inbox มาทาง Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่าโทรมาก็ได้นะ เพื่อที่จะสอบถามให้ในข้อที่ลูกค้าสงสัยในรายละเอียดนะครับ แล้วก็สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ Gts สามร้อย Supertech นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะฮะ ใครที่สนใจ โปรโมชั่นดีๆนะครับ หรืออยากเข้ามาทดลองขับขี่นะครับ ทางเซลพีก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ยังไงก็ ฝากกันไว้ด้วยกับ Gts สามร้อย Supertech คันนี้นะครับ ตัวท็อปพี่ใหญ่ของทาง Vespa ของเรานะครับ วันนี้ พีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ